ก็ขอกราบสวัสดีชาว YouTube ท่านนั้นนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง กอฟ แก้ม เกมเมอร์นะครับผม <coughs> ก็เป็นการ เปิดตัวใหม่แล้วนะครับผม <laughs> ก็จำการเปิดตัวเก่าไม่ได้ลืมไปดูคลิปเก่าเนาะ ก็ อย่าดูโทษกันเลยนะครับผมถ้าเพื่อไม่เป็นการรอช้าแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม กดยากอีกแล้ว ดูดิ ไปยากมากเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร ไปได้สักที ป้าที่โถ อัดคลิปแต่ละคลิปปาไป ป้าด แค่การเปิดตัวก็1 นาทีแล้วโอ้โห <coughs> วันนี้มีอะไรบ้าง น้ำไม้ ธาตุน้ำธาตุไม้อย่างละ10ตัวโอเค น้ำไม้ อ้าวกระเป๋าผมเต็มอีกแล้วทุกคนดูดิ น้องเคลียร์กระเป๋าก่อนนะแป๊บนึง เราก็ไปรบเคกันเลยนะทุกคนเนาะ ทุกคนดูดิผมได้ไอเนี่ยมา <coughs> ก็พลังก็บวกเพิ่มมาแล้วนะ แล้วผมขอดู status ผมก่อนนะ ผมอยากได้พลังโจมตีมากเลยทุกคนผมต้องทำไง อ้าวเวียนแรกไง โอ้ทุกคนผมต้องไปธาตุไม้ก่อนดีเพราะไอ้ดาบผมเนี่ยมันเป็นธาตุไฟ มันน้ำคุมไฟโอ้เนาะ <coughs> เวียนแล้วไงตอนเนี้ย แต่ก็ไม่ขนามือกันหรอกนะครับ โอเค มันด้วยท่าน้ำ10ตัว <coughs> แล้วก็ไปหาบอสกันก่อนเลยนะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกบอส ก็กากนะครับบอสเนาะ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ไอ้บอสกากๆเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะไปใส่ใจอะไรนะ ไหนอยู่ไหน มันยังนี่ โอเค งั้นเราก็ไปกันต่อเลยนะครับทุกคนเนาะ วันนี้ว่าผมคงไม่ต้องใช้ skin หรอกนะ เพราะว่า อ้าว ผมชนะอีกแล้วทุกคนดูดิ กระจอกเนาะ กระจอกนะทุกคน ทุกคนว่ามันไม่กระจอกนะ กระจอกนะ <coughs> กระจอกนะ กระจอกนะ นี่แหละ ก็เนี่ยมันก็ กระจอกหมดเลยนะทุกคนเนาะ ดูดิทุกคน คนดูมัน โอเค ไอเวนที่ลุยมอสแค่นี้แหละ ก็ง่ายๆนะทุกคนเนาะ ก็ง่ายๆเลย จิ้มละร้อย ลุงลองยิ้มอีกที ยิ้มหวานขนาดนี้ เอาไปอีก500ผมอะไรราคา ผมอะไรขายดีทุกคนดู หนักใจเลย อ้าว ผมมีกอด3แล้วนี่หว่า ทิ้ง โอเค เก็บมาแล้ว แล้วก็ออกไปรับเค้กกันก่อนเลยนะ โอเค ผมมาเคลียร์ บอลไปแล้วนะทุกคน หนึ่งดาน รับเคสมา โอเคทุกคน ผมเรียก33มานะ <coughs> แล้วก็ไปชาร์จน้ำกันก่อนเลยนะทุกคน เอาเล่นมาเลย น้ำผมไฟใช่ไหม ตอนนี้เราก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนก็เลือดผมเนี่ยก็ <coughs> ก็เอ็มมันพวกนี้ก็แบบว่ากระจอกง่อยๆไปเลยนะถ้าอยู่ต่อหน้าเทพแห่งเกมอย่างผมเนี่ย พวกผมก็ไม่ได้เป็นพวกที่ว่า ชอบบทอ้างตัวเองว่าโนหนึ่งนะแต่ว่า ก็ช่วยไม่ได้นะครับก็โนหนึ่งจริงๆ ผมเกลียดการว่าโนหนึ่งมากเลยนะ ทุกคนรู้จักสอนรามไหมครับผม คือว่าเพื่อนผมมันเป็น FC ของสอนรามนะ คือว่าผมอยากรู้ว่า ระหว่าง สอนรามโนหนึ่งกับ เนม MNJHV ใครจะ โนหนึ่งของประเทศไทยครับผมอยากรู้มากเลยตอนนี้ เอาดิ ก็ไกลกันนะครับที่จะโนหนึ่งนะครับผม อะไรโอ้โห กระสอบนี้ก็ ทิ้งไว้ให้หมดเลยนะ โอเคงั้นเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ งั้นเราก็ไปกันต่อเลยนะทุกคนเนาะ <coughs> ตรงนี้ผมก็เลเวล34แล้วนะทุกคนเนาะ ผมต้องขึ้นไปแรงอ่ะผมต้องเลื่อนแรงผมต้องทำไง อันนี้เหรอผ่านแดนที่11ผมเราคลิปมาทำด้วยอ่ะ นี่แหละ ไอ้นี่แหละที่ผมต้องการทำเคสวันนี้ ก็กระจอกง่อยๆนะทุกคนเนาะ ผมก็มาลงกันทำไมเกมเนี่ยมันถึงให้ไอ้พวกอ่อนๆมาต่อสู้ โอเค เราก็ไปกันต่อนะทุกคนเนาะ ก็ชนะไปแบบชิวๆนะครับเหมือนกับมานั่งแกะสิวเสียดของตัวเองนะครับตรงๆนะ ก็มาลงกันนะว่าจะมีอะไรมาอีกบ้างก็ ตรงๆนะ กระจอก ไม่เท่าไหร่นะเกมเนี้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเค ที่ผมเลือกตัวแบบนี้มาว่าผมอยากล่อให้พวกมันว่า <coughs> ผมเป็นนักบวชนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่า จะเป็นคนหลงเชื่อหรือเปล่าว่าไอ้อาวุธที่ ผมถืออยู่เนี่ย เป็นกระตาบเลยนะ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปถึง ผู้เฝ้าด่านนะทุกคน ก็ผู้เฝ้าด่านของอันนี้ก็คืออะไร วิญญาณไฟผู้หิวโหยอะไรวิญญาณไฟหิวโหยอะไรประมาณนี้ งั้นเราก็ออกกันก่อนเลยนะทุกคน อันนี้แล้วก็ทำเคสสำเหลือนะทุกคนเนาะ อ้าวผมเรียก3ผมเรียก34แล้วทุกคนในอาร์ดี คน <coughs> ผมมีเรื่องที่จะมาสารภาพผิดนะครับทุกคน ตอนผมเด็กๆครับ ผมไปเล่นบ้านของพี่ผมนะ ทุกคนรู้จักเกม Free Fire ปะก็อะไรประมาณนั้นแหละ <sighs> ผมเผลอไป ผมเผลอไปใช้ บัตรนั่นขโมยเลย ไอ้บัตรสีแดงๆน่ะไอ้บัตรอะไรเขาเรียกบัตรอะไร ไอ้บัตรแลกของอ่ะตรงๆไอ้ที่เขาเรียกว่า บัตรของเอ้ยใครเนี่ย อากิโตะเหรอ ไม่สนแล้ว เราไป ป่ามหัศจรรย์ก่อนเลยนะทุกคนเนาะ อันนี้เราก็จะเล่นแบบกันเซิร์ฟนะครับผมเคสเนี่ยก็ไม่มีเท่าไหร่นะผมอยากให้มีอีกซะด้วยซ้ำ เพราะผมอยากเลื่อนแรงไวๆนะ <coughs> อันนี้ก็กระจอกง่อยๆไปเลยนะทุกคนเนาะ มาโจมตีเขาละ32เองนะทุกคนเนาะ มันก็กระจอกมันก็จะง่ายๆนะ อันนี้ก็ ง่ายๆเลย โอ้ยแท้กระจอกนี่หว่า หรือว่าผมเล่นเก่งเกินไปวะทุกคน ทุกคนดูดิมันกากมากเลยนะ แค่ตีไม่กี่ตาก็แตกแล้ว ว่ามันคงจะไม่ใช่ดาบแล้วนะทุกคนเพราะว่านะ อุ้ย โอ้โหทุกคน ผมเจอไอ้เจ้าของด่านแล้วทุกคนดูดิ โอ้ย ยังไง ไอ้ที่ผมกลัวที่สุดไอ้ก็คือไอ้เจ้าคำถามไอ้เจ้าคำสาปนะ ทุกคนไอ้เนี่ย ที่ว่าจะกลายเป็นกบอ่ะ ผมเกลียดมากเลยนะ ก็ ว่ามันก็กระจอกกระจอกนะ เท่านี้ทุกคน ดูนะทุกคน ผมเล่นมาผมยังไม่เคยเสียเลยนะ ก็พวกนี้มันก็กากากันน่าเลยนะทุกคน ชุมละ500ลองยิ้มอีกทียิ้มหวานขนาดนี้เอาไปอีก500ทุกคน ก็นะ ว่าผมจะไปอัพไอเนี่ยหน่อยดีกว่า ผมจะอัพไอ้เจ้าอาวุธเนี่ย ผมอัพไอ้นี่บ้างดีกว่านะ ใช้ไอ้ เพราะว่าผมใช้ไอ้นี่ เพราะว่าผมจะอัพไอ้นี่ด้วยนี่ไอ้เนี่ย ตอนอื่นต้องอัพเกียร์ก่อน โอเค อัพดาว ผมต้องใช้ไอ้นี่เครื่องเป็นเครื่องสมุยก็ได้ โอเค อัปเกรดนะ ก็ เลเวล20แล้วนะ เอ๊ะจังดิ ผมก็ยังมีชุดเกราะด้วย ตอนนี้ผมก็จะอัพแต่อาวุธอย่างเดียวเลยนะ คน อัพดาว อัพดาว เออ ดี ก็ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ รอดตัวไป ทุกคนคิดดูนะ ผมต้องอัพไอ้เนี่ย ดูดิ ผมหมดไปกี่อัน แอดเมนนะ โอเค อันนี้ก็มี skill กัดกร่อนด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอจบการ cast เกม อะไรวะ Hero Princess หรือ My Hero ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมทุกคนเนาะ ก็สบายดีรีสอร์ทนะครับผม ก็ ชุบชวมนะครับ